สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับคุณครูแจงเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยก็มีคำนะคะมาให้นักเรียนเนี่ยได้ลองอ่านกัน หลังจากที่เราได้อ่านกันไปแล้วนะคะ รวมถึงรู้ความหมายของคำแต่ละคำที่คุณครูนำมาให้แล้วนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนลองทายกันดูนะคะว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของอะไร ซึ่งคำที่คุณครูนำมาให้เนี่ยก็จะเป็นคำสำคัญในบทเรียนนั่นเองค่ะ เรามาดูคำแรกกันเลยนะคะเด็กๆ อ่าคำนี้อ่านว่าอะไรคะลูก อ่ากระต่าย คำว่ากระต่ายนะคะ กระต่ายเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ซึ่งมีหูยาว ขนปุย แล้วก็มีฟันนะคะ ไว้สำหรับแทะ แล้วส่วนกระพุ้งแก้มเนี่ยก็จะมีขน ต่อมาคำถัดมาคำนี้อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ อ่าเต่า คำว่าเต่านะคะ เต่าเนี่ยหมายถึงเป็นสัตว์เลื้อยคลานจำพวกหนึ่ง ซึ่งจะมีลักษณะตัวเนี่ยมีกระดองหุ้มอยู่นะคะ และก็มีสี่ขา ส่วนหัวเนี่ยจะโผล่จากกระดอง อ่าแล้วคุณครูขอถามนักเรียนหน่อยค่ะว่าเต่ามีหางไหมคะเด็กๆ อ่าเต่ามีหางบางคนเนี่ยเคยเห็นหางของเต่านะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ ซึ่งเต่าเนี่ยมีหางด้วยนะคะ ต่อมาคำถัดมาคำนี้อ่านว่าอะไรคะ สุนัขจิ้งจอกค่ะอ่าคำว่าสุนัขเนี่ยนะคะเป็นคำสุภาพหรือบ้านเราเนี่ยเรียกกันว่าหมานั่นเองค่ะ สุนัขจิ้งจอกเนี่ยนะคะก็เป็นสัตว์นะคะที่มักเที่ยวหากินเป็นฝูงนะคะ ไปกันหลายๆตัวนะคะ ปากของสุนัขจิ้งจอกเนี่ยนะคะจะแหลม หูเนี่ยจะตั้ง เขี้ยวฟันเนี่ยจะคมมากเลยนะคะ เด็กๆและชอบออกหากินในเวลากลางคืน กินทั้งพืชแล้วก็สัตว์สิ่งมีชีวิตค่ะ ต่อมาคำนี้คำว่าคานนั่นเองค่ะลูก คานตัวนี้นะคะก็เป็นกิริยานะคะที่เดินอย่างช้าๆของสัตว์บางชนิดนะคะ เช่น เต่า จิ้งจกนะคะ หรืองูก็ได้ค่ะลูก แล้วก็ยังมีสัตว์อีกหลายชนิดด้วยนะคะ ต่อมา หัวร่อ อ่าคำนี้อ่านว่าหัวรอนะคะลูกนะ ซึ่งคำว่าหัวรอเนี่ยหมายถึงการหัวเราะค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ คำนี้อ่านว่าแข่งค่ะ แข่งตัวนี้นะคะก็หมายถึงการพยายามทำให้ดีเหนือกว่าบุคคลอื่นนะคะ หรือการชิงเอาชนะซึ่งกันและกันค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ กระไรนะคะ กระไร อ่า คำว่ากระไรตัวนี้นะคะ เด็กๆหมายถึงอะไร อย่างไร คำถัดมา คำนี้อ่านว่าอย่างไรคะ นักเรียนขาพยายามอ่านออกเสียงนะคะลูกนะ ปลายทาง ปลายทางหมายถึงสุดทางนะคะ หรือไปยันถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้นั่นเองค่ะ ต่อมาคำนี้อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ ชะล่าใจค่ะ ชะล่าใจนะคะ หมายถึงการประมาท ต่อมาคำนี้คำสุดท้ายนะคะ คำว่าอะไรคะลูก อ่า กระโจน กระโจนตัวนี้หมายถึงการกระโดดพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะคะลูกนะ หรือการกระโดดลงไปด้านล่างอย่างรวดเร็วนะคะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะลูกนะ เป็นไงบ้างคะ จากที่คุณครูได้ให้นักเรียนอ่านคำนะคะ นักเรียนเดาได้ไหมคะว่าเรื่องที่คุณครูจะนำมาสอนนะคะ เป็นเรื่องของอะไรคะลูก อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่านั่นเองค่ะ
ในป่าแห่งหนึ่งมีกระต่ายอาศัยอยู่ ทั้งวันเขาได้แต่กระโดดไปมาและชื่นชมตัวเอง เขาชอบพูดคุยว่าตนเองสามารถวิ่งได้เร็วกว่าสัตว์ตัวอื่นๆ
ฉันเป็นสัตว์ที่รวดเร็วที่สุดในป่าแห่งนี้ ใครอยากจะแข่งกับฉันไหมล่ะ
เขาสามารถวิ่งได้เร็วจริงๆด้วยเท้าขนาดใหญ่ของเขา สัตว์ตัวอื่นๆไม่ชอบการโอ้อวดของกระต่าย แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีใครเอาชนะเขาได้
ใช่แล้ว ฉันชนะอีกแล้ว ทำไมนะเหรอ ก็ฉันเร็วนะสิ
ในทุกที่ที่เจ้ากระต่ายไป เขาจะพูดว่าฉันวิ่งได้เร็วมาก ไม่มีใครแซงฉันได้หรอก คำพูดของเขาเริ่มรบกวนสัตว์ตัวอื่นๆในป่า โอเค เขาอาจจะวิ่งเร็วที่สุดจริงๆ แต่มาพูดจาโอ้อวดแบบนี้ไม่ดีเลย
ต้องมีใครให้บทเรียนกับเขาจะได้ปรับพฤติกรรมบ้าง
คำพูดเหล่านี้ในป่าไปเข้าหูเต่าเข้า เต่าเดินได้ช้ามาก เขาใช้เวลาหนึ่งวันในการไปถึงจุดหมายเดียวกันกับที่กระต่ายสามารถไปได้ภายในเวลาหนึ่งนาที เต่าหวังว่าเขาจะได้พบกระต่ายบ้างในช่วงนี้ เขาไปหาสัตว์ตัวอื่นๆ และบอกว่าเขาอยากจะแข่งขันกับกระต่าย
นายอยากแข่งกับเขางั้นเหรอ สัตว์ที่วิ่งได้เร็วที่สุดยังเอาชนะกระต่ายไม่ได้เลย นายจะชนะได้ยังไง เรื่องนั้นเดี๋ยวฉันจัดการเอง
เต่าไปหากระต่าย
สวัสดีคุณกระต่าย ผมตามหาคุณมานานแล้ว
กระต่ายถามด้วยความสงสัย
แล้วนายตามหาฉันทำไม ผมได้ยินมาว่าคุณเป็นสัตว์ที่เร็วที่สุดในป่า คือนั่นเป็นสิ่งที่คุณคิด แต่เพื่อให้แน่ใจ ผมอยากจะแข่งกับคุณ จะได้รู้ว่าใครเร็วกว่ากัน
ทันทีที่เจ้าเต่าพูดจบ เจ้ากระต่ายก็เริ่มหัวเราะเสียงดังลั่น จนสัตว์ตัวอื่นๆได้ยินกันไปทั้งป่า
กับฉันเนี่ยนะ จะวิ่ง จะแข่งวิ่ง ล้อกันเล่นหรือเปล่า นายแซงฉันไม่ได้หรอกกว่านายจะก้าวได้ ฉันก็ไปถึงเส้นชัยแล้ว ถ้าเราไม่แข่ง เราก็ไม่รู้หรอกจริงไหม ได้ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วกัน พรุ่งนี้เช้าเรามาแข่งกัน
เมื่อเต่าเริ่มเดินจากไป เจ้ากระต่ายก็หัวเราะต่อ เช้าวันรุ่งขึ้น สัตว์ทั้งหลายมาถึงลู่แข่งวิ่ง พวกเขาเห็นเต่ามารอที่เส้นเริ่มต้น พร้อมออกตัว ด้วยความมั่นใจ เจ้าเต่ายิ้ม
บอกฉันทีเถอะว่านายจะเอาชนะกระต่ายได้ยังไง
ถ้าเขาทั้งหยิ่งยโส และชอบคุยโว อย่างที่พวกนายว่าล่ะก็ การแข่งขันนี้ก็คงจะไม่ยากเลยล่ะ
หลังจากนั้นไม่นาน โดยท่าทางโอหังของเขา กระต่ายก็มาถึงสนามแข่ง พร้อมถือแครอทมาด้วยในมือ
มาแข่งให้จบๆไปเถอะ ฉันยังไม่ได้ทานมื้อเช้าเลย
เมื่อเตรียมตัวขั้นสุดท้ายเรียบร้อย พวกเขาก็เข้าที่
ใครไปถึงเส้นสีแดงที่ปลายป่าก่อนเป็นผู้ชนะ
เมื่อตัวตุ่นให้สัญญาณเริ่ม เจ้ากระต่ายพุ่งตัวออกไปราวกับลูกศร ในขณะที่เจ้าเต่าเริ่มเดินไปอย่างเชื่องช้า โอ้โห กระต่ายหายไปอย่างไร้ร่องรอย สัตว์ต่างๆที่มาดูการแข่งขันก็คิดว่าเจ้าเต่าคงจะแพ้ซะแล้ว หลังจากวิ่งไปสักพัก กระต่ายหยุดและมองไปข้างหลัง แต่เขาไม่เห็นอะไรเลย
สภาพนี้ท่าทางเจ้าเต่าคงจะไปไม่ถึงเส้นชัยคืนนี้ซะแล้ว ฉันนั่งกินแครอทให้หมดก่อนดีกว่า
กระต่ายกินแครอทจนเสร็จ มองไปที่ถนนและเห็นเต่ากำลังมาจากไกลๆ ด้วยรอยยิ้มแสยะ เขายืนขึ้นและเริ่มวิ่งต่อ กระต่ายเกือบไปถึงเส้นชัยแล้ว
ฉันมักจะง่วงหลังมื้อเช้า งั้นฉันจะนั่งใต้ต้นไม้และงีบสักหน่อยดีกว่า
ด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมในชัยชนะ กระต่ายพลอยหลับไป เต่ายังคงเดินต่อไปด้วยความเชื่องช้าอย่างมาก แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจเช่นเดียวกัน ในที่สุดเขาก็มาอยู่ข้างกระต่าย เขาเห็นว่ากระต่ายกำลังหลับปุ๋ย เขาจึงเดินต่อไปโดยไม่หยุด สักพักหนึ่งกระต่ายตื่นขึ้น เมื่อเขามองไปข้างหลัง เขาไม่เห็นเต่าซะแล้ว
มองไม่เห็นเต่าเลย สงสัยเขาคงไม่อยากแข่งแล้ว <laughs> แข่งให้จบๆไปเลยแล้วกัน
ในขณะที่กระต่ายค่อยๆไปยังเส้นชัยอย่างช้าๆ เขาเห็นอะไรเอ่ย เจ้าเต่าได้แซงเขาไปซะแล้ว อันที่จริงเจ้าเต่ากำลังจะถึงเส้นชัยแล้วด้วย กระต่ายใช้พลังทั้งหมดที่เหลืออยู่ พยายามวิ่งแซงเต่า แต่ทว่าเจ้าเต่าก็เข้าเส้นชัยไปซะแล้ว สัตว์ที่รออยู่ที่เส้นชัยรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก พวกเขาโยนเต่าขึ้นไปในอากาศด้วยความตื่นเต้น ในขณะที่เจ้ากระต่ายได้แต่ยืนเศร้าสร้อยอยู่ในมุม เจ้าเต่าผู้ชนะการแข่งขัน เดินไปหากระต่าย
คุณกระต่าย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเสมอต้นเสมอปลายในทุกสิ่งที่ทำ การคุยโวโอ้อวดและหลงตัวเองเป็นจุดอ่อน ผมเอาชนะคุณได้ ไม่ใช่เพราะว่าผมเร็วกว่า แต่เป็นเพราะว่าผมฉลาดกว่า และผมตั้งใจในสิ่งที่ทำ
นายพูดถูกตั้งแต่นี้ไป ฉันจะเลิกโอ้อวดความเร็วของฉันกับทุกคน
ฉันควรจะกลับแล้วล่ะ บ้านฉันต้องเดินทางไปอีกไกล
เจ้าเต่ายิ้มและเริ่มออกเดินทาง กระต่ายได้รับบทเรียนที่ดี และรับรู้ถึงความผิดพลาดของตน หลังจากนั้นเป็นต้นมา เขาไม่เคยโอ้อวด และก็ไม่เคยแข่งวิ่งอีกเลย
เป็นไงบ้างคะนักเรียนจากที่คุณครูให้นักเรียนได้ดูในเรื่องของนิทานกระต่ายกับเต่ากันไปแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะเด็กๆต่อมานะคะเด็กๆคุณครูก็มีคำถามนะคะจากเรื่องกระต่ายกับเต่ามาให้นักเรียนนะคะ ได้ฝึกนะคะลองทำกันดูว่าจากสิ่งที่นักเรียนได้ดูและได้ฟังกันไปข้างต้นนะคะนักเรียนสามารถจับใจความนะคะแล้วจำเนื้อเรื่องนะคะได้หรือไม่นะคะ ซึ่งเรามาดูคำถามกันนะคะลูกนะอ่ะอันดับแรกนะคะ นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมา จากนั้นเขียนวันที่ค่ะลูก วันพุธที่หนึ่งกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ บรรทัดแรกบรรทัดถัดมานะคะ ให้นักเรียนเขียนคำชี้แจง คำชี้แจงนะคะ ก็คือตอบคำถามจากเรื่องกระต่ายกับเต่า อ่า ใช้สมุดของเราเลยนะคะ บรรทัดแรกเขียนวันที่ บรรทัดถัดมาเขียนคำชี้แจงค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูโจทย์คำถามข้อที่หนึ่งกันค่ะข้อที่หนึ่งคุณครูถามว่า ใครเป็นกรรมการตัดสินการแข่งขันวิ่งแข่ง ระหว่างกระต่ายกับเต่า อ่า แล้วนักเรียนก็ตอบนะคะว่าใครเป็นกรรมการตัดสินการแข่งขันนะคะลูกนะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ คุณครูถามว่าทำไมเต่าจึงชนะกระต่าย นักเรียนก็บอกเหตุผลมาตอบคำตอบ อ่า ตอบคำถามนะคะ ในเรื่องของทำไมเต่าจึงชนะกระต่าย และข้อที่สามนะคะ เด็กๆ คุณครูถามว่า นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าให้ข้อคิดอย่างไรนะคะ ข้อคิดก็คือหลักธรรมนะคะ การสอนนะคะ ที่เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะคะ ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะ อ่านักเรียนก็ตอบมานะคะ จากที่นักเรียนได้ดูนิทานนะคะ ในเรื่องของกระต่ายกับเต่าไปนะคะ เรื่องนี้เขาให้ข้อคิดอย่างไรนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆอ่าถ้านักเรียนคนใดทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมส่งชิ้นงานให้คุณครูในช่องทางสคูลไบด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วพบกับคุณครูในคาบเรียนถัดไปค่ะเด็กๆ